ผักปั๊บป้า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ผักจะมา unbox ค่ะน้องคนใหม่คนนึง ซึ่งเป็น collection ที่ชื่อว่า PUCKY Sleeping Forest นี่เองค่ะ นี่ คือน้องเขาก็เป็น collection ของ pucky นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นแบบ Sleeping Forest อะค่ะ ก็คือเหมือนน้อง pucky อะก็คือจะนอนหลับสบายเชียวอยู่ในป่าหลับปุ๋ยเลยนะคะทุกคนเนอะในเนี้ย ซึ่งในเนี้ยก็จะมี 9 คนแล้วก็จะมี Secret อยู่ 1 คนนะคะ แล้วก็ผักเพิ่งได้เขามาช่วงประมาณต้นกรกฎาคมเนี่ยนะคะ แต่ว่าก็เอาแต่ดองเอาไว้ยังไม่ได้มาเปิดสักทีนะคะ วันนี้ก็เลยจะถือโอกาสมาเปิดน้องคนนี้นะคะ ก็ใน collection เนี้ยตัวที่ผักอยากจะได้นะ จะมีอยู่ประมาณ 2 ตัว ผักก็อยากจะได้น้องที่ชื่อว่า ลิลลี่นี่คนนี้น้องเขาจะเหมือนแบบใส่ชุด คือเขาเหมือนเป็นผู้หญิงผมสั้น เด็กผู้หญิงผมสั้น สีน้ำตาลเนอะแล้วก็ใส่ชุดแบบสีเขียว สีเขียวแบบเหมือนมองไกลๆเหมือนต้นสนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คือจะกระโปรงบานแล้วก็จะมีหมวกแบบสีเหลืองนะคะ แล้วก็อีกคนนึงคือน่ารักมากๆเลย ชื่อว่าอะไรนะ ชื่อว่า Sunflower ทุกคนเขาจะเป็นเหมือนตัวเขาจะแบบออกทางข้างๆอ่ะ แล้วก็เป็นสีเหลือง เป็นเหมือนดอกทานตะวันอย่างเงี้ยค่ะ น่ารักมากเลย แล้วก็เลยเอามาสักสุ่มหนึ่งเอามาเปิดกัน ซึ่งน้องทั้ง 9 คนเขาก็จะแบบท่าทางหลับปุ๋ยสบายอยู่ในป่าเลยนะคะ แล้วแต่ละตัวก็คือจะเป็นเหมือนกับต้นไม้ดอกไม้ใดๆเนอะบางคนก็แบบเป็นต้นไม้มาห่มตัว บางคนก็นอนอยู่บนดอกไม้ บางคนก็บนหัวมีดอกไม้สวยงามบานสะพรั่งเนี่ย ก็เลยน่ารักนะคะ
ความน่ารักของน้องๆแต่ละคนก็จะมีตามนี้เลยค่ะ คนแรกซ้ายมือสุดนะคะ สีเขียวนี่ชื่อน้องลิลลี่ น้องลิลลี่เขาก็จะมีกระโปรงสีเขียวแล้วก็มีดอกไม้บนหัวนะคะ ดอกไม้บนหัวก็จะเป็นสีเหลืองกับสีชมพู อันนี้ก็คือลักษณะเหมือนดอกลิลลี่เลยทุกคน น่ารักมากๆ นอกจากนี้ที่ผักได้ไปหาข้อมูลมานะคะ ดอกลิลลี่เนี่ยก็เป็นดอกไม้ดอกหนึ่งที่เขานิยมใช้ในการบอกรักกันด้วยทุกคน โอ้ยน่ารักอ่อนหวานมากเลย คนที่สองถัดมานะคะ ก็จะชื่อว่าน้องบลูโรโดเดนดอนนั่นเองทุกคน ซึ่ง rhodo เนี่ยก็แปลว่า rose หรือดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็เดนดอนเนี่ยก็แปลว่า tree หรือว่าต้นไม้นั่นเองทุกคน พอรวมกันน้องบลูโรโดเดนดอนก็แปลว่ากุหลาบพันปีค่ะทุกคน โดยที่กุหลาบพันปีเขาจะเป็นไม้ประดับนะคะ จะเป็นประเภทไม้พุ่มที่ชอบเติบโตอยู่บนที่สูงและมีอากาศหนาวเย็น ดูสีของน้องสิคะเขาแทนสีที่มีอากาศหนาวเย็นจริงเลย เห็นไหมเป็นสีม่วงสีฟ้าด้วย ส่วนน้องคนถัดมาชื่อว่าน้องซันฟลาเวอร์นั่นเองทุกคนหรือว่าดอกทานตะวัน จะเห็นว่าบนหัวน้องเนี่ยมีดอกทานตะวันอันเบ้อเริ่มเลยทุกคนหงายอยู่ ซึ่งโดยปกติของดอกทานตะวันแล้วว่าทุกคนน้องจะหันหน้าเข้าหาพระอาทิตย์นะคะ แล้วก็ดูจากเสื้อของน้องสิคะ จะมีไอคอนของพระอาทิตย์อยู่กลางเสื้อด้วย แถมน้องอ่ะยังทำท่าเหมือนรับลมรับแดด อุ้ยน่ารักมากๆเลยทุกคน แล้วผมน้องเป็นผมยาวสีทองแบบดูสยายมากๆเลย น้องคนนี้ผักชอบมากๆเลยค่ะ มาที่น้องคนถัดไปชื่อว่าน้อง Evening Primrose ทุกคน น้องเป็นพืชเขตหนาวนะคะ แล้วก็สีของน้องก็ใช้แทนความหนาวอีกแล้วทุกคนเหมือนน้องกุหลาบพันปีเลย ก็คือใช้สีม่วงน้ำเงินฟ้าเนี่ยแทนความที่ชอบอยู่ในอากาศหนาวเย็นนะคะ และบนหัวของน้องนะคะก็จะมีดอก Evening Primrose ทุกคน ซึ่งตรงกลางของเขาก็จะมีเกสรสีเหลืองด้วย ตรงตามกับ Evening Primrose ของจริงทุกอย่างเลย น้องคนถัดไปลอยอยู่บนฟ้าเลยทุกคนอยู่ในกระเช้าเห็นไหม น้องชื่อว่าไฟซลิสนะคะ น้องเนี่ยเป็นพืชในตระกูล Cape Gooseberry ทุกคนหรือว่าเป็นภาษาไทยก็คือทงเทงฝรั่งนั่นเอง ผักเคยกินผลไม้ของกูสเบอร์รี่ด้วยนะทุกคน รสชาติเขาจะออกเหมือนเชอร์รี่ แต่ว่าจะออกเปรี้ยวๆหวานๆ จะเน้นไปทางเปรี้ยวมากกว่านิดนึง ผลของเขาก็จะเป็นสีส้มๆ เหลืองๆทองค่ะ อร่อยน่ามีประโยชน์ด้วย ด้านบนของน้องที่ผูกอยู่ติดกับกระเช้าอะทุกคน เขาจะเป็นลักษณะของผลกูสเบอร์รี่เลย เหมือนเป๊ะๆเลยค่ะ คนถัดมาด้านขวามือสีแดงนะคะ น้องชื่อว่าเจควิลิตี้ทุกคน ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือน้องเป็นมะกล่ำตาหนู เขาจะเป็นพืชในวงถั่ว แล้วก็เมล็ดของเขาอ่ะจะมีพิษด้วยทุกคน สามารถที่จะผลิตพิษได้รุนแรงเลยนะคะ จะเห็นว่าลูกกลมๆบนหัวของน้องที่อยู่บนกิ่งสองกิ่งอะค่ะ อันนี้ก็ลักษณะเหมือนเมล็ดของเขาเลยทุกคนที่มีพิษ แล้วแถมน้องยังดูมีขน fur อีก แสดงถึงความมีพิษจริงๆเลย มีสีแดงอีกต่างหากทุกคน ดูอันตรายยิ่งนัก ส่วนน้องขวามือสุดด้านล่างทุกคน น้องชื่อว่า Coprinus comatus นะคะ น้องก็คือเห็ดถั่วฝรั่งนั่นเอง เขาเป็นเห็ดถั่วเมืองหนาวชนิดหนึ่งทุกคน แล้วดูน้องสิคะ หนาวจนห่มผ้าซะดูอบอุ่นเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ จุดเด่นของน้องเห็ดถั่วฝรั่งเนี่ย เขาจะมีส่วนที่เรียกว่า Shaggy Ink Cap ทุกคน Shaggy Ink Cap นี้นะคะ จะมีลักษณะเหมือนฝาครอบเห็ดที่มีขนดกๆอยู่ข้างบน จนทำให้ลักษณะดูเหมือนใส่วิกทุกคน และดูน้องสิ เขาถูกแทนส่วนบนหัว ทั้งผมทั้งดอกไม้ข้างบนอ่ะ ด้วยสีดำ ตรงตามกับลักษณะของเห็ดถั่วฝรั่งทุกอย่างเลยค่ะ น้องคนถัดมานะคะ ผมสีฟ้าเรืองแสงอยู่ตรงกลางเลยทุกคน บนหัวน้องมีเห็ดด้วย น้องคนนี้ชื่อว่า Magic Mushroom หรือว่าเห็ดวิเศษ ถ้าเรียกเป็นภาษาพื้นเมืองของเราก็คือจะเป็นเห็ดขี้ควายค่ะทุกคน หรือน้องก็คือเห็ดเมานั่นเองนะคะ ลักษณะของน้องอ่ะก็คือจะชอบขึ้นอยู่บนมูลควายแห้งค่ะ แล้วก็มีฤทธิ์กับระบบประสาทด้วยทุกคน น้องคนนี้ผักเองก็ไม่แน่ใจว่าเพราะแบบนี้ไหม artist เขาเลยออกแบบให้น้อง Magic Mushroom เนี่ยนอนกองๆอยู่บนพื้นแถมมีเห็ดอยู่ข้างบนหัวด้วยค่ะ ส่วนน้องธรรมดาคนสุดท้ายน้องชื่อว่า Water Lily ทุกคน หรือว่าบัวสายนั่นเองค่ะ ซึ่งปกติแล้วอ่ะบัวสายเขาก็จะอยู่ในน้ำใช่ไหมคะ แล้วดูน้องเขาสิคะ มีดอกบัวอยู่บนหัว แทนผมสีชมพูเหมือนดอกบัว นอนกอดใบบัวสีเขียว แล้วก็ใส่ชุดสีฟ้าเหมือนน้ำเลยทุกคน เหมือนเขาตั้งใจจะเปรียบว่าน้องเป็นบัวสายที่อยู่ในน้ำนะ แบบนี้เลยค่ะ ผักว่าน้องๆเซตเนี้ย artist เขามีการออกแบบน้องๆได้เลียนแบบพืชธรรมชาติเหมือนมากจริงๆเลยค่ะทุกคน ส่วนน้อง Secret นะคะก็คือคนนี้เลย น้องชื่อว่า Ice Lotus ทุกคน ซึ่งน้องนะคะก็คือลิลลี่สายพันธุ์หนึ่งเหมือนกันนะคะ กลีบดอกไม้ของเขาเนี่ยจะสวยงดงามเหมือน snowflake หรือว่าเป็นเกล็ดหิมะเลย ทุกคนดูน้องสินั่งน่ารักมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดกันเลยนะคะทุกคน
โอเค
เริ่มแล้วนะ มีอยู่ตัวเดียวเอง
ตัวเดียวก็เฟี้ยวได้ครับ
ปึ๊บ แดนหวังว่าจะไม่เห็นอะไรออกมานะคะ กันเอาไว้ก่อนทุกคน เอ๊ะ มี accessory ไหมไม่แน่ใจ แต่ว่าเดี๋ยวเราหยิบถุงน้องออกมา นี่ ตึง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  ป๊อกอ่ะ น้องคนนี้ถุงเขาก็จะเป็นสีม่วง ทุกคนสีม่วงแบบน่ารักมาก ม่วงแบบน่ารักมากดูดิ คือแบบม่วงแบบพาสเทลเลย ข้างหลังเขาจะเป็นพาสเทลสีม่วงๆอย่างนี้เลยทุกคน แล้วก็เป็นลายแบบ pucky ส่วนข้างหน้าเขาจะมีแบบลายสีขาวนิดหน่อย แล้วก็เป็น pucky เหมือนกัน แล้วก็ห่อใหญ่มากทุกคน ไม่รู้ว่าห่ออื่นจะใหญ่แบบนี้ไหมโนแอบหวังว่าเป็น secret หรือเปล่า เหมือนตอนที่เราได้ Cry Baby Monster Tears นะคะ เขาก็จะแบบห่อใหญ่กว่าเพื่อนใช่ไหม อันนี้ก็ดูห่ออ้วนๆใหญ่ๆอยู่นะ เอ๊ะเอ๊ะหรือว่ายังไงกัน แต่ก็อาจจะไม่ใช่หรอก เพราะน้องเขาจะมีลักษณะแบบออกข้างนิดนึง อุ้ยแต่ว่าบีบได้ด้วยทุกคน อุ้ยอ๋อ น้องเขาอยู่ในพลาสติกอะที่เป็นเกราะที่กันน้องแบบบาดเจ็บ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยทุกคน เตรนคืออันเนี้ยซื้อมา1กล่องก็เลยไม่รู้ว่ากล่องอื่นๆนะเขาจะถุงใหญ่อย่างนี้ไหม แต่ด้วยความที่น้องห่อใหญ่ก็เลยแอบรู้นิดนึง แต่ pucky หรือว่าเขาจะห่อใหญ่อยู่แล้วหรือเปล่า คือผักไม่เคยเปิด pucky มาก่อนทุกคน คือตอนนี้จับไปไม่รู้แน่นอน เพราะว่า จับไปเจอพลาสติกกับเกราะน้องอะ่ะ อันนี้คือข้างล่าง อันนี้คือข้างบนทุกคน ข้างบนแล้วเราจะหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ ไม่รีรอ ไม่รีรอนะคะทุกคน 1 2 3 ป๊อก ตัวอะไรทุกคน เฮ้ย น้องคือใคร
น้องคือมนุษย์ต่างดาว
อ๋อน้องเขาคือ J-Quality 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 แต่น้องอะ ดูเป็นแบบสีแดงๆทั้งตัว แต่ผักข้องใจ เดี๋ยวผักขอเปิด Google Translate แป๊บ
J Aquarity.
อีกหนึ่งครั้ง
J Aquarity.
J-Quality โอเคประมาณนี้ทุกคนอาจจะไม่ได้เหมือนมากแต่ว่าประมาณนี้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยอ่ะจะแปลว่าความเยาะเย้ยแต่ว่า definitions อีกอันนึงของเขาอ่ะก็คือเขาจะบอกว่าเป็นคำเรียกอีกคำหนึ่งของ Rosary Pea ตัว Rosary Pea คืออะไรผักก็ไม่แน่ใจไปหาก่อน Rosary Pea เขาก็บอกว่าเป็นพืช tropical ที่อยู่ใน Pea Family น่าจะเป็นถั่วเหรอ ซึ่งเขาจะผลิต extremely poison เลยก็คือแบบผลิตพวกสารพิษเขาเรียกว่าอะไรอะยาพิษที่เป็นพิษอะพิษออกมาผลิตพิษออกมาเนี่ยทุกคนแสดงว่าน้องคนนี้เขาให้สีแดงอันเนี้ยต้องแสดงความเกี่ยวกับแบบพิษที่ร้ายแรงมีพิษสงแน่นอน เดี๋ยวเราแกะออกมาดูค่ะข้างในอย่าว่าแต่มองข้างนอกเลยปรึงปรึงตะแดนตะแดน มาแล้วนะคะน้องแจ็คควิริตี้นะคะ ก็คือเขาจะมีโอ้ยทุกคนเขามีขน fur ด้วยนะเนี่ยขน fur เป็นแบบขน fur สีแดงแล้วตัวเขาว่าสีแดงนั่งอยู่ตรงนี้เนาะข้างล่างอ่ะก็เขียน Pop Mart ตรงนี้นะคะแล้วข้างบนคือน้องเขานั่งหลับอยู่หัวเขาอ่ะจะเป็นสีชมพูแต่ใบหน้าเป็นสีเนื้อ แล้วก็ผมเขาอย่างที่บอกอ่ะจริงๆอ่ะถ้ามองเป็นของกินอ่ะเหมือนวิปครีมที่แบบพูนอยู่บนหัวทุกคนแล้วก็ เป็นสองเขาที่ผักบอกแล้วก็แต่ละเขาอ่ะเขาก็จะมีแบบเป็นลูกกลมๆอันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรอาจจะเป็นแบบลูกผลไม้หรือเปล่าหรือว่าเป็นพิษก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แล้วก็เขาจะมีเหมือนเป็นเขาสองข้างเลยทุกคนเขาเขาจะแบบปลายสีแดงๆสองข้างนะคะแล้วก็น้องหลับอยู่น่ารักมากเลย คือถึงแม้น้องจะมีพิษสงแต่ว่าน้องน่ารักจริงๆทุกคนและดูขน fur เขาดีมีความนุ่มมากเลยนะเนี่ยสัมผัสแล้วแบบโอ้โหลื่นแบบ
ขนาดนั้นเลยนะเนี่ย
ลื่นมากทุกคนลื่นแบบนุ่ม แต่ถอดไม่ได้นะน่าจะเพราะว่าเราอย่าไปแงะเลยน่าจะถอดได้แหละถ้ามีความแงะแต่ว่าอย่าไปแงะเลยนะคะคือน้องเขาน่ารักมากทุกคนดูนี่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 เป็นสีแดงๆน่ารักนะคะก็ไม่ใช่ secret นะทุกคนถึงวันนี้นะคะเราจะไม่ได้น้องที่เราเล็งเอาไว้แต่ว่าเราได้น้องคนนี้ก็คือน่ารักอยู่ เนาะแล้วก็ มีการ์ดของเขาเนาะก็คือจะเขียนว่า Pucky Sleeping Forest นะคะแล้วก็จะมีรูปของน้อง Jack Quality อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะคะนั่งหลับอยู่น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนสำหรับน้อง Pucky Sleeping Forest นะคะวันนี้ที่ผัก Unbox นะ ก็น้องน่ารักมากจริงๆอย่างที่เห็นแล้วเราก็รู้สึกว่า เขาอะเหมือนมีการออกแบบที่สื่อสัญลักษณ์บางอย่างออกมาแทนความหมายของน้องคนนั้นๆเนาะอย่างเช่นอันนี้ที่ผักบอกว่าเขาเป็นเหมือนกับ tropical plant ที่อยู่ใน family ที่สามารถที่จะแบบผลิตพิษออกมาได้เขาก็แทนด้วยความสีแดงแล้วก็มีขน fur รอบๆทุกคน มันเหมือนกับให้ความรู้สึกว่าเอ้ยน้องเขาน่ารักนะแต่ในความน่ารักนั้นอ่ะเขามีพิษสงบางอย่างแน่นอนประมาณนั้น เขาอันตรายนะเราต้องหลีกเลี่ยงไหมไม่เราจะอยู่ใกล้ๆน้องทุกคนน่ารัก ก็โอเคค่ะวันนี้นะคะการ unbox น้อง Pucky Sleeping Forest ของผักน้องหนึ่งคนเท่านั้นก็จบแล้วนะคะยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันเหมือนเดิมนะคะเป็นคลิปสั้นๆนั่นแหละ unbox สั้นๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาติดตามชมค่ะโอกาสหน้าว่าผักจะมา unbox น้องคนไหนต้องบอกเลยว่าน้อง pucky มาอีกแน่นอนเพราะว่าผักอ่ะมีเล็งเอาไว้หลายคอแล้วถึงจะเป็นคอเก่าๆก็ตามแต่ว่ามีความรู้สึกว่าพอเรามองแล้วเราแบบเอ้ยเราชอบอ่ะการออกแบบของเขาเสื้อผ้าของเขา costume อ่ะชอบสไตล์นั้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันต่อนะคะว่าต่อไปผักจะ unbox น้องคนไหนหรือว่าจะพาไปไหนกันอีกสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณมากค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ